ตัวไหนน้องชาย
ปืนมิกสักวันครับ
วันนี้ปืนเราเจอใครเคยไปคุณศึกกันนะ
ไม่เคย
ไม่เคยชกกันนะ
ครับไม่เคย
วันนี้100 แต่112มันก็เช้ากว่าดีแล้วนี่เราซ้อมอยู่ไหน
ชลบุรีครับ
ที่ค่าย
มิกสักวันนะ
เป็นไงซ้อมมากี่วันรอบนี้
เป็นเดือนเลยนะ
เป็นเดือนนะร่างกายช่วงหลังเป็นไงบ้าง
ก็โอเคขึ้นมาครับ
สามไฟนี่เป็นไงบ้างแพ้หมดเลยเหรอ
ก็ชนะไฟต์หนึ่งก็แพ้
วันนี้112โอเคไหม
ก็โอเค
ไม่ต้องคุมอะไรมากมาย
ก็นิดหน่อย
เราสูงเท่าไหร่
166อ่ะ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
454ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์แล้ว
200ครับ
บอกร้อยแล้ววันนี้ต้อง กลับมารับชัยชนะอีกครั้งนะเป็นคนจังหวัด
แจ้งเกิด ชลบุรีครับ
ฝากให้กับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชลบุรีฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเป็นคุณสุขสวรรค์เมืองครับ
วันนี้เจอกันจะปืนวันนี้ 100 แต่
จะปืนครับ
112เป็นไงเหยียบตาชั่งว่าเช้า
112ครับ ผ่านครับ
ผ่านสบายเลยนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
รถอยู่พิจิตรครับ
กี่วันซ้อมมา
ประมาณ15 วันครับ
เราเป็นมวยประเภท
ไฟเตอร์ครับ
เจอเขามากี่ครั้งแล้ว
ยังไม่เคยเจอครับ
ครั้งแรกอะนะ
ครับ
เวทนี้โอเคไม่ใหญ่ไหม
เขายาวครับ
สบายสบายนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเมื่อเช้าพอดีเลยดิ
ครับ พอดีครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้นอกครับ
ที่ไหนที่
พลกรครับ
แล้ววันนี้คิดว่าโอเคไหม
ครับ
วันนี้มั่นใจ
มั่นใจครับน่า
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจครับผมนะครับทำเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ